สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งงัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้ บ่สิเป็นงัวแม่ลูกงัวผู้งัวเถิกงัวขุนงัวสาวน้อยๆงัวแม่ม่านงัวแม่สาวเอ้าวันนี้ครับมาเบิ่งงัวหมอลำสงัดครับ พิกัดเด้อครับเด้อคันพี่น้องเห็นแล้วอยากได้ครับอยากเอาเบิ่งตัวจริงก็มาบ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับเอา ราคาสิเป็นยังไงครับมื้อนี้เบิ่งกันให้จบ ผมสิพาอะไรเบิ่งราคานะครับส่วนเบอร์โทรขึ้นไว้ให้อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณนั่นสวัสดี FC ของช่องคุณนั่น FC ของคอกหมอลำสงัดที่ติดตาม กันเป็นประจำทุกคลิป นะครับคลิปนี้ ก็ ห่างหายไปโดนจังมาพบพี่พ่อน้องนอกจาก ยากเรื่องการเรื่องงานครับผมมื้อนี้นำพาพี่น้องเนาะ มาพ้อกับงัวหลากหลายทั้งแม่ลูกทั้งแม่ท้องทั้งแม่สาวนะครับ ราคากับคุณภาพ นะครับรับประกัน1 เดือน ทุกแผลระบบสากลนะครับส่งฟรี100 โลนะครับผมพิกัดก็อยู่บ้านบัวมาดตำบลบัวมาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับ มาพี่น้องเบิ่งกันให้จบเนาะ
ครับ
ราคาสิดีสิงามส่ำใด พี่น้องสิถือใจบ่เฮาไล่จากทางไหนก่อนครับ
น่าจะเอาเป็นแม่ลูกก่อนครับคุณนั่นครับ
ไปเบิ่ง ชุดแม่ลูก ก่อนนะครับเนาะ พี่น้องชุดแม่ลูกลูกแม่ตัวนี้
ครับลูกแม่ครับ
เอาเป็นตัวดีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
นี่ลูกสาวเพิ่นเนาะ
ลูกสาวเพิ่นครับ
ลูกสาวนี่ เนื้อหนังดี
ครับ
เกลี้ยงเกาดีเนาะ
ครับ
จักเดือนเนาะครับลูกสาวเพิ่นนี่
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่า
ครับ
ลูกตัวที่ใดเพิ่นนอ
เป็นงัวลูกแรกเด้
งัวลูกแรก
ครับครับ
ส่วนตัวแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
สูง145บวกครับ
แม่นี่สูง145บวก
ครับ
แม่นี่ติดเครื่องดำดีด้วยเนาะ
ครับเครื่องดำโบดครับ
ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำ
ครับ
สูงหลายปานใดเนาะแม่นี่เนาะ
145บวกครับคุณนั่นครับ
145บวกเด้อครับเด้ออีกทีนึงย้ำความสูงเนาะ
ครับ ครับ
เบิ่งโตลูกเพิ่นเด้อครับเด้อ โตงามพอสมควรละถ่ายขอทานมแม่เพิ่นก็เลี้ยวงามดี เบอร์ที่หนึ่งครับชุดแม่ลูกชุดนี้เปิดราคาได้ครับ
26,500ครับ
ราคาอยู่สองโอ้26,500ก็ถือว่าราคางามเด้26,500นี่ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
โอ
ส่ง้ฟรี100 โลครับ
ต่อรองได้
ครับ
ส่งฟรี100 โล
ครับ
100 โลกับ1,500 20,000กว่า
ครับ
หักค่าส่งอีก100 โลหักค่าต่อแล้วก็สิ เหลือ20,000ต้นๆเนาะ
ครับ
20,000นิดๆเนาะ
ครับ
เอาก็เป็นตาเอาละครับเป็นตาเลี้ยง ตัวลูกเพิ่นก็เป็นตัวดี
เป็นตัวดีครับ
สีงามด้วยครับด้วยพุ่นอ่ะเอ้ยถ่ายไหม
ครับ
เครื่องดำปื้อๆเลยเพิ่นไปหาหมู่ นี่ สีแดงงามลำตัวดีสูงกันเม็ดน้อยๆแหละเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องงามได้ลูกสาว ราคา26,000ต่อรองได้ ไปเบิ่งแม่อีกรอบเนาะ นี่ครับตัวแม่เพิ่น เครื่องดำดีเอาลำตรงลำโตลำของลำแข้งลำขา ได้ไปเลี้ยงครับราคาบ่แพงแม่ลูกลูกแม่26,000ต่อรองได้ ต่อรองกันเด้อครับเด้อต่อเอา ก็ถือว่าให้ลูกงามเติบอยู่ดอกมันนี่ก็ส่งฟรีอีก100 โลเนาะ
ครับ
นะครับเบอร์ที่หนึ่งครับเบอร์ที่สองต่อเลยครับ เอาแม่ลูกคือเอาแม่สาวครับ
เอาแม่ลูกครับ
เอาเบอร์ที่สองนี่ไปเบิ่งแม่ลูกครับ เบอร์ที่สองเด้อครับเด้อบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สองนี่โคมใหญ่ครับ เป็นแม่ลูกลูกผู้ แม่ก็ใหญ่ลูกก็ใหญ่เด้อครับ เด้อ นี่ครับป๊าดแม่นี่ใหญ่ยาวครับ ขาคือนี่ดีหมดเลยเนาะ
ครับ
เลี่ยมตนเลี่ยมโต ว่าสิเป็นลูกว่าสิเป็นแม่นี่ ดี แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
แม่เพิ่นสูง145บวกครับ
45บวกเลยเนาะโอ้หนังหนา
ครับ หนังหนาครับ
ขาใหญ่ ขาดีคอดีได้ไหมนี่เนาะ
ครับ
น้ำเต้นน้ำรางโอ้พี่น้องผมอาดลาดได้พี่น้อง ลูกกำลังกินนมอยู่ นี่ครับนี่ นั่นนาลูกกันผู้ตัวนี้ลูกตัวที่ไหนเป็นครับ
เป็นงัวลูกแรกครับ
อ๋อได้สดสดเขาก็
ครับ
สั่นๆอยู่เนาะ
ครับ
ได้สดด้วยครับเด้อ เอาพี่น้องอยากได้โครงสร้างดีๆตัวต่อไปทับบ่มันสิให้แม่อยู่หรอวะ
ครับ
วันนี้ลูกเพิ่นตัวนี้จักเดือนครับเนี่ย
ลูกเพิ่นประมาณ3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าลูกตัวแรกเนาะ
เป็น เป็นลูกตัวแรกเป็นลูกสาว เป็นลูกชายวีโก้เป็นลูกชาย KF แม่เป็นลูกสาววีโก้2 ล้านครับ
อ๋อ ตัวเพิ่นเองตัวแม่เพิ่นนี่ลูกวิโก้2 ล้าน
แม่นครับ
แต่ลูกชายตัวนี้ลูก KF31 โอ้
KF31 ครับ มีใบมีหลอดครับ
ใบหลอดมีแต่พอมีแต่พันธุ์ดีๆตัวแม่กับพันธุ์ดี
ครับ
ลูกกับพันธุ์ดี งามหมดเด้อครับเด้อตัวนี้บ่มีหม่องติครับ ทึ่งขาแม่ขาลูก ลงเหลี่ยมเขาท่า บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ราคาเปิดอยู่29,000ครับ
20,000กับอีก9,000ครับ นี่29,000ได้ใหญ่ๆแบบนี้คุ้มค่า ก็ต่อได้เนาะ
ครับ
ต่อได้ส่งฟรี100 โลบ่ครับ
ครับผม
เอา ต่อได้ก็ส่งฟรี100 โลเลยครับ เด้อพี่น้องเอา29,000นี่เป็นตาต่อเอาอยู่เด้มันใหญ่โคนหางใหญ่ ขางามครับ ขาตัวนี้ซื้อตรงเหยียดดี เพิ่งหนาครับเพิ่งหนา เนี่ย โครงสร้างดีเหลี่ยมตัวดี นี่เบอร์ที่สองเลยครับเด้อ29,000เนาะ
ครับผม
ต่อได้ส่งฟรีอีก100 โล โทรมาเบิ่ง อยู่กะโทรมาเด้อครับเด้อโทรมาตัวเอา ใหญ่ดิครับคมนี่ใหญ่ดิ ใหญ่ยาวดิ นี่เงาอาดหลาดเลย อ่ะเบอร์ต่อไปครับบาทเนี่ย ต่อไป
เป็นแม่ท้องครับ
เบอร์ที่ 3
ครับ
เบอร์ที่ 3นี่เป็นแม่ม่านแม่ท้องครับ ตัวนี้ ท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ท้องจะเข้า6 เดือนแล้วครับ
ท้องสีเข่า6 เดือนก็คือ5 เดือนกว่าเนาะ
ครับ ครับ
กับพ่อใด
ตัวนี้ท้องกับ KF68 ครับ
โอ้ท้องกับ KF68
ครับ
อันท้องที่ใดครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สอง
ครับ
ท้องที่สองกับ KF68
ครับ
5 เดือนกว่าสิเข้า6 เดือน
ครับ
ความสูงเพิ่นเด้ครับบัด
ความสูง140บวกครับ
140บวกด้วยครับความสูงเด้อ
ครับ
ราคาเขาเปิดหลายปานใดครับ
23,500ครับ
23,500
ครับ
ราคานี่ต่อได้ 23,000เด้อพี่น้องเด้อ500ต่อได้ส่งให้ฟรีคือเก่าบ่ครับ
ส่งฟรี100 โลครับ
เอาส่งฟรี100 โลคือกัน มาครับบัดนี้มาเบิ่ง ย่างบ่หมูอ้อมจักหน่อยเนาะ
ครับ
หูราคาหู ส่วนหูหยังแล้วก็มาเบิ่งลำโตเพิ่นครับเนี่ย เอิ้นขาโอ้ยคนหางเครื่องดำมาเบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อครับเด้อนี่ ก็ถือว่าหนังหนาพอสมควรเนาะ
ครับ
น้ำล่างนี่ย้อนดี ตัวนี้ออกจะเป็นงัวโพนๆ โพนลึกๆครับพี่น้อง ท้องสร้างอ่างดี ตัวนี้ ครับขาหน้าขาหลังดีหมด เห็นอยู่นี่บ่มีตำหนิจักหม่องเนาะ
ครับ
นี่ครับ มันหลายๆด้านหลายๆมุมเราลองไหนด้วยครับเด้อ วันนี้เสียเขาดังน้อยเดียวเนาะ
ครับ
ด้านซ้ายเสียเขาดังนิดนึงนี่ด้านขวาบ่เป็นหยัง แค่นี้แหละครับ จะเปลี่ยนเข้าให้ก็ได้คันว่าเข้าบ่งามเนาะ
ครับ
อ่ะต่อได้เด้อครับเด้อ หลังจากต่อได้แล้วก็ส่งฟรีให้อีก100 โล นี่ครับ100 โลก็คือ1,500เบอร์ที่ 3ต่อไปเบอร์ที่ 4ครับ
เป็นแม่สาวครับ
มาครับพี่น้องเอาเบอร์ที่ 4บัดนี้ แม่สาวไปทับเอาเอง
คือทับอยู่นี่แล้วครับ
ทับแล้วบ่
แม่นครับ
ทับยังไว้ครับ
แม่นี่ทับ มาทาดอไว้ครับ
ทับมาทาดอ
ครับ
ได้ผ่านจากมือแล้วจากรอบแล้ว
ผ่านได้22มื้อครับ
22 มื้อนี้
แม่นครับ
ก็คือรอบหนึง
ครับ
พี่น้องทับมาทาดอไว้รอบหนึงตัวเพิ่นออกจากสีแดงๆข้อลายๆเนาะ
ครับ
ความสูงครับ
ความสูง140บวกครับ
140บวกแดงฉ่ำๆเด้อตัวนี้
ครับ
พี่น้องไปลุ้นเอาเด้อครับเด้อ หลังจากต่อรองเนี่ยไปลุ้นเอาเปิดราคาหลายปานใดครับ
22,500ครับ
22,000กับอีก500
ครับ
โอ้มันยืนขึ้นเหยียดเงาตัวนี้แม่
เหยียดยาวหนังหลายครับ
เงาหนังหนา หนังหนาขาดีเลยไหมนี่เนาะนี่ครับนี่
ครับ
เบื้องด้านท้ายครับ โคนหางนี่ถือว่าใหญ่เงาไฟหางดี นุ่มนุ่มดี นี่ครับ ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทับให้แล้วล่ะครับ ทับกับมาทาดอ ถ้าเบิ่งอีกรอบต่อไปบ่ขึ้นนี่ถือว่าติดเนาะ
แม่นครับ
มันครบรอบแล้ว มันทันขึ้น มันขึ้นบ่ครับว่าหั่น
บ่ทันเห็นขึ้นนะครับ
อ้าว
แต่ว่าบางโตมันก็บ่แน่นอนเนาะ บางโตก็ได้ 20 มื้อมันก็
ขึ้นก็มี
บ่ขึ้น ขึ้นก็มี บางโต 22 23 มื้อขึ้นก็มี บ่ทันแน่นอน แต่เฮาก็บ่ทันรับประกัน
ก็บ่แน่ล่ะ เพราะบ่ได้รับประกันเนาะ น่าจะติดก็ได้
น่าจะติดก็ได้
เบิ่งอีกรอบหน้าเด้อครับเด้อ พี่น้องเอาไป คันรอบหน้าบ่ขึ้นถือว่าติดเลยครับ
ครับ
คันฮอดสองรอบบ่ขึ้นนี่ถือว่าติดเลย ตัวดีเติบเลยครับนี่ ตัวดี สีงามเติบเลยครับนี่ ครับนะ ตัวดีสีสวย น้ำล่าง โอ้ ย้อนงามดี ถ่ายโทนา เบอร์ที่ 4 นะครับเด้อนี่ อ่ะ พาเบิ่งเบอร์ต่อไปครับ ครับ ต่อมาเบอร์ที่ 5 เป็นงัวสาวสีแดงอย่างสวยเลยครับ อย่างงาม อายุประมาณหลายปานใดครับนี่
อายุประมาณ 17 เดือน 18 เดือน
โอ้ งัวสาวรุ่นๆ อยู่เต้เนาะ
ผสมให้แล้ว ผสมได้ 12 13 มื้อครับ
ผสมไว้แล้ว
แม่นครับ ผสมอยู่นี่ครับ
ผสมอิหยังครับ
ผสม YZ116 ครับ
ผสม YZ116 ไว้ 12 มื้อ
ครับ 12 13 มื้อครับ
งัวตัวนี้เด้อครับเด้อ แข้งขาเนื้อหนัง เพราะว่าเหลี่ยมตรงเหลี่ยมโต ท้ายโคนหาง สวยงามหมดครับนี่ สูงก็ 140 เห็นเนาะ
แม่นครับ
140 เห็นแน่นอนครับ งัวแม่นี่งามเด้อครับเด้อ ขานี่ว่าขาหน้าขาหลังงาม ทับไว้ให้แล้ว 13 มื้อ บัดนี้ตำหนิเพิ่นคือ นี่ครับนี่ ปากแหว่งเพดานโหว่นี่แหละครับ
ครับ แต่ว่ากินหญ้า กินฟางนี่ปกติแบบงัวธรรมดา
โอ้ย คันมันกินบ่ได้มันตายแล้วครับปานนี้
มันตายแล้วครับ บ่ยังฮอดปานนี้
อันนี้มันกินหญ้ากินหยังได้ปกติเลยครับเด้อ อย่าไปถามว่ากินหญ้าได้บ่ครับ เพราะอันกินบ่ได้มันตายแล้ว
ครับ
หนึ่งเนื้อหนังมังสาหน้างามครับ หูกินพอดี นิสัยดีอีกต่างหาก เสียอย่างเดียวครับนี่ พี่น้องรับได้ ในราคาใดครับนี่
คือราคา 19,500 ครับ
อ่ะ 19,500 ครับ
ครับ
สีงามๆ ลำตัวดีๆ สี มีตำหนิแค่นี่เนาะ
ครับ
ปากเพิ่นเนาะ
ครับ
ดังเพิ่นโหว่เนาะเห็นฟันนี่นะครับ
ครับ
นี่ก็สิ คันพี่น้องรับได้เด้อครับ เอาไปลุ้นเบิ่งลูกเบิ่งเพิ่นสิเป็นคือแม่บ่ <coughs> เพราะว่าบ่น่าจะเป็นนะ
บ่ เอ้ย บ่เป็นหรอกครับ
ก็บ่เคยเห็นดูเด้ครับ งัวแบบนี้ แม่นห่างๆ ขาเซี่ยว ลูกสวงสุด ลูกงามๆ ก็บ่อยาก สีนวลๆขาวๆ ลูกแดงจึ่งครึ่งกระบืดเอา
ครับ
ลองเบิ่งครับพี่น้องราคาบ่สูงเนาะ
ครับ
ตัวมันดีเว้ยราคา19,000เนื้อก็สบายสบายได้ล่ะ มันไปฉันบ่อยากเลี้ยงอ่ะ
นี่ตุนชาติเนาะ
<laughs> อ่ะ ตัวนี้น่าจะเห็นสองสามคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
คันพี่น้องเบากะหมอลำสงัดก็คือว่าบ่ไปปล่อยครับ
ครับบ่ปล่อยเตะตน
เพราะว่าหมอลำสงัดว่าแต่ที่โตนมัน
ครับ
ผมว่าคือบ่ไปปล่อยสนามหมอลำสงัดว่าบ่ปล่อยแต่ที่โตนสิเลี้ยงเอาพะนะ
คือว่าต้อง
ก็สิเปิดให้พี่น้องไปเองสิเรื่อยๆเนาะ
คือต้องมีเจ้าของต้องมีผู้ใจบุญไหมครับ
เออต้องมีเจ้าของต้องมีผู้มักละเอา
ครับ
คันบ่มีก็เลี้ยงละ
ครับ
อ่ะเบอร์ต่อไปครับบัดนี้
กำพร้าครับ
สาวน้อยกำพร้าอ้าวอายุจักเดือนครับ
ครับ อายุ6 เดือนกว่าครับ
อายุ6 เดือน
ครับ
อ่ะพี่น้องอยากได้งัวเพศเมียเนาะ
เป็นเมียครับ
กำพร้าแม่อายุ6 เดือน เปิดราคาได้ครับ
มองเอาคือ6,500ครับ
6,500ห่วย
ครับ
เอาไปคุณดูไหมพี่น้อง <laughs> คุณวัง3 เดือนได้ยินหรือว่า 7,000นี่ไหม
อุ้ย ได้กำไรครับ7-8,000พุ่นล่ะ
<laughs> อ้วนขึ้นมาบ่เป็นตัวแบบนี้เนาะ
ว่าเป็นตัวแบบนี้ครับ
เอาราคานี้นะครับ เด้อต่อได้อีกบ่ครับราคานี้
บ่น่าจะได้
เป็นราคาเอาเนาะ
ราคาเอาแต่ว่าบ่ไกลบ่ไกลส่งฟรีให้พี่น้องอยู่แต่ว่าถ้าไกล
ส่งเอง
ก็
ก็100 โลคือเก่า
แม่นครับเก็บเงินค่ารถ
คันไกลก็ส่งฟรี100 โลเลยพี่น้องเอา
ครับ
ถ้าว่าไกลก็ส่งฟรีให้เลย
ครับ
แม่นี่เนาะ
ครับ
6,500โอ้
ครับ
เบาๆกันเลยทีเดียวเชียวแล้วครับบาทเนี่ยนี่ครับพี่น้องเอาไปคุณครับไปเลี้ยงข้าวเดียว พอพันครับ เอาเพชรพอพันเอาไปตัวเนาะ
ครับ
สายหูแต่ว่าหูบ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ก็มีเสียมีไส้มีเสียมีสายอยู่เนาะ
ครับ
มีเสียมีสายอยู่ ตัวนี้อายุหลายปานใดครับเนี่ย
ตอนนี้อายุ14 เดือนครับ
14 เดือนสูง104เท่าไหร่น้อยเนาะ
145ได้อยู่หรอครับ
เห็นเลย15
เห็นครับ
อายุ14 เดือนเนาะ
ครับ
เอาไก่พอทับแล้วเอาจอยแน่จักหน่อย
จ้อยขาดน้ำเลี้ยงครับขาดหญ้า
ขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าสีนี่ออกจะสีว่าอย่างขาวๆมันนี่เนาะ
สีเทา
แต่ว่าคือเท่าบดละ
เทาบน
เพราะขอบตาขอบหูหน้าขาเพิ่นดำไหมพี่น้อง
ครับ
องศาไข่หำก็ดำดิ
ครับ
ไข่หำใหญ่ดิครับนี่
ครับ
แต่พี่น้องอย่าหน้างามเนาะ
ครับ
เอาสายหูครับ แต่ว่าก็มาบ่หลายหลายปานใดเนาะ
ครับ
มันก็สิพาไทยล่ะครับ หูตัวนี้ราคานี่เปิดหลายปานใดครับ
เปิดอยู่16,500ครับ
16,500
ครับ
ถือว่าต่อได้อีกเนาะ
ครับ
16,500ต่อรองได้อีกเด้อครับ เด้อแล้วก็ส่งฟรีอีก100 โล หลังจากหักค่าส่งฟรีแล้วก็สิได้ 14,000 ต่ออีกก็สิ 12,000 หั่นตั๊ว
<laughs> ครับ
ประมาณนั้นตั๊วเนาะ
ครับ
ข้อขาเล็บไข่หำใหญ่ดีครับเนี่ย ไข่หำใหญ่ดี สูงนี่ 140 บวกแน่นอน ตัวต่อไปครับ บัดนี้อยู่ไสครับบัดนี้
เอาในคอกเลยครับ พื้นที่มันจำกัด
โอ้
ครับ
นี่เอาไปเบิ่งในคอกครับ อ่ะครับ ตัวต่อมาเบอร์ที่นี่แหละ สุดท้ายนี่ละ เป็นแม่ม่านให้จังไดครับเนี่ย
เป็นแม่ท้องครับ
เป็นแม่ท้อง แม่ม่าน อายุ
ท้องได้จะเข้า 5 เดือนน่ะเด้
โอ้ ท้องเข้า 5 เดือน
ครับ
หัวโล้นแต่งให้จังไดหน่อย
หัวโล้นแต่งครับ
โอ้ หัวโล้นแต่ง ท้องสิเข้า 5 เดือนท้องที่แรกติครับ
ครับ เป็นงัวท้องที่สองครับ
โอ้ งัวท้องที่สอง
ครับ
ส่วนความสูงเด้ครับ หลายปานใด
ความสูง 145 บวกครับ
แม่นี่สูงอยู่ 145 บวกเด้อครับ เด้อ ท้องนี่เฮารับประกันเนาะ
เฮารับประกันท้องครับ
ขอบตาขอบหูหน้าขาดำครับ เป็นเท้าโบดอีกตัวหนึ่งครับ
ครับ
นี่ ผูกในคอกเชือกขาด
เชือก
ผูกคอไว้เลยครับ
แม่นครับ
ออกบ่ได้ ดีครับ ดีมาเบิ่ง อ่ะ โอ้ คนหางใหญ่เด้ตัวนี้เนาะ
ครับ
คนหางใหญ่ ไม่ ตัวนี้หางไหม พี่น้องเบิ่ง มันจะได้ไปหางเงาแท้ คันท่วงหางมันหดขึ้นซ้ำ
เออ
พุ้นอะ
เป็นงัวเขินอาย
หางเงา หางเงา
ครับ
ผู้ใดมักงัวหางเงาสิ โอ้ งัวหางเงานี่ดีเด้ มันงาม มันสมส่วนดี
ครับ
บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ราคาเปิดอยู่ 25,500 ครับ
อ่ะ 25,500 ต่อรองได้
ครับ
ส่งให้ฟรีอีก 100 โล
ครับ
ว้า ท้องเด้อครับเด้อ ท้องแม่ม่านล่ะครับ แต่ว่าหางงามครับแม่นี่ อันพ่อได้ก็ครับ ทับไป
ทับวีโก้ 2 ล้านครับ
ปะทู มันธรรมดาเด้ โบดจังซี่นี่ให้ลูกงามแท้เด้เนาะ
ครับ โอ้ย ลูกแรกงามบักคัก สี
เห็น แดง เห็นอยู่
ปอดครับ แม่นครับ
ลูกแรกบักงามพะนะ เพิ่นว่าแม่น
ครับ
เอ้า ราคานี่ต่อเอาอีกได้เนาะ
ได้ ได้
ส่งฟรี 100 โล
ครับ
โอ้ เขาทาราคามื้อนี้เนาะ มื้อนี้นี่ข้อหลายเป็นตะโก้ผู้ตัวนี้แหม
งัวผู้
อันซ้ำนี่ราคาได้ครับเนี่ย
ราคาหม่องขายได้ 7,500 ครับ
โอ้ 7,500 นี่จักเดือนครับ
งัวเขา 7 เดือน 8 เดือน มันเป็นงัวไทยกลางนะครับ
7-8 เดือน
ครับ
7,500 ติ
แม่นครับ
ต่อได้บ่มื้อเนี่ย
ก็น่าจะได้อยู่นิดหน่อย
เอ้า บ่หลาย ได้นิดหน่อยเนาะ การส่งเด้ ส่งได้ฟรีบ่
การส่งนี่ก็บ่ไกล ส่งฟรีอยู่
เอ้า คันบ่ไกลเนาะ
แม่นครับ
บ่ไกลส่งฟรีนะครับเด้อ สามสี่ตัวเด้นี่ ปาดโธ่
จังสามตัวอยู่นี่เฉลี่ยคือเอาตัวละ เปิดอยู่ตัวละ 15,000 ครับ
หมู่นี่ตัวละ 15,000 มันใหญ่กว่าตัวนั้นเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องนี่ 15,000 เด้ครับนี่ ใหญ่ยาว อันตัวนี้จักปีจักเดือนแล้วหน่อยเนาะ ประมาณ
ประมาณ 14 เดือน 13 14 เดือน 15 เดือน ครับ
ตัวละ 15,000 ครับ อายุสูสีกันเนาะ ความสูง 130 บวกสุดโต
ครับ
นี่ตัวนี้ใหญ่เด้อครับ สองตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เด้นี่ ใหญ่เนื้อมาหลายแล้วครับพี่น้อง งัวขุนนะครับเด้อ สายขุนสายเนื้อเลยพี่น้อง จะไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เป็นงานบงงานบวช งานขึ้นบ้านหมอกบ้านใหม่ สู่ขวัญ หกทหารสู่ขวัญครูก็ว่ากะซ่างเนาะ
ครับ
15,000 ต่อรองได้บ่ครับเนี่ย
ต่อรองได้ครับ
อ่ะ ต่อรองได้แล้วก็
ครับ
บ่ไกลก็ส่งให้เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ สามตัว ตัวละ 15,000 เด้อครับเด้อ นี่ตัวละ 15,000 15,000 นี่ก็ 15,000 นะ ไปขุนกำไร ขุนดีๆ นี่ อุ้ย ขุนพวดเลยกำไร
แม่นครับ
นี่นะครับเด้อนี่ 7,500 เอ้า เบิดส่ำนี้แล้ววะครับ
ครับ เบิดส่ำนี้ครับ คุณนันครับ
อ่ะ พี่น้อง เขามาเบิ่งเอาเด้อ คอกงัวหมอลำสงัดนี่อยู่ทุ่งนาบ่ครับ
แม่น แม่นอยู่ทุ่งนา
อยู่ทุ่งนาเด้อครับ บ่ได้อยู่ในบ้าน อยู่ทุ่งนา เอา มักตัวใดจังใดก็ อันหมู่นี้มาหลังไมค์เนาะ
ครับ
โทรมาหลังไมค์นู่นเนื้อครับ
ครับ
มีหยังอีกบ่ครับบัดนี้
ครับ ก็งัวทุกตัวก็ต่อรองได้ครับ น้อยหลายอยู่กับระยะทาง อยู่กับต้นทุนเนาะ ครับ แต่ว่าเฮาก็ต่อรองได้ทุกตัวนั่นล่ะ บางตัวมันอาจจะว่าหม่องขายก็ได้นะครับ ส่วนรับประกันก็เฮามีเอกสารรับประกันตัว 1 เดือนนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ หมายเลขโทรศัพท์ 0932350470 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไอดีไลน์ แล้วก็เฟซบุ๊กหมอลำสงัด
ครับ
วัวงามเป็นภาษาไทยคุณนั่นครับ
ครับผม อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ
ครับ
นี่ผมอนันต์ ออนทัวร์ หมอลำสงัด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ